Seven eight nine
Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
อ่ะขอทีละคนหน่อยเริ่มต้นทีละคนหน่อย
สวัสดีครับผมคริสครับ
สวัสดีครับพี่มินครับ
สวัสดีครับน้องเฟรมครับ
สวัสดีครับอโปครับ
ครับเจครับ
สวัสดีครับโอโบครับ
สวัสดีครับจีซังครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ
ได้ครับ
ความรู้สึกความรู้สึก
ก็ดีใจครับแล้วก็วันนี้มาร่วมยินดีกับพี่ก้องนะครับแล้วก็ทางมิ้นท์ด้วยครับก็ดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับครบรอบห้าปีนะครับผมได้มันได้ยินใช่ไหมครับ ได้ครับได้
เดี๋ยวตั้ง
ได้ครับงั้นหนูงั้นหนูพูดใหม่อีกรอบหนึ่งไหมให้หนูพูดใหม่อีกรอบหนึ่งก็วันนี้มาร่วมงานแล้วก็มาโชว์ด้วยทั้งสองครับผมใช่ ปีนี้ความพิเศษเหรอครับ น่าจะเป็น DICE ในเวอร์ชันที่โตขึ้นครับผมใช่
โตโตขึ้นแบบไหนคะลูก
น่าจะด้วยลุคด้วยแล้วก็การแบบว่าแต่งตัวแต่งหน้าทำผมต่างๆครับผม น่าจะเป็นเรื่องของโชว์ด้วยในวันนี้
โชว์ปีนี้จะยังไงฮะโตขึ้นยังไง spoil spoil นิดนึง
เอ่อก็จริงๆวันนี้เต็มพื้นที่ครับ แล้วก็ใช่ครับ
แต่พวกเราเพิ่งจบคอนเสิร์ตมานะ
ครับผม
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างลูก
สนุกสนุกมาก
แบบจะมาเต็มเมื่อวานเพิ่งผ่านกันไปเลยครับ
part part โชว์ของตัวเองในคอนเสิร์ตครั้งนี้แต่ละคนเป็นไงบ้างเอาทีละคนเลย
มากครับที่ได้มาโชว์ที่เรียกว่าคอนเสิร์ตแรกของเราครับผมเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าอยากทำให้แฟนคลับได้เห็น
แล้วผมก็รู้สึกโล่งใจมากเพราะว่าอัดอั้นตันใจแบบซ้อมมานานอยากอยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบเมื่อวานทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วครับ
พูดทุกคนเลยใช่ไหมครับครับผมก็ใน part ของโชว์เฟรมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็มีโชว์ดูโอด้วยก็คือเฟรมกับพี่มินได้ทำอะไรใหม่ๆก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับสำหรับโปโปก็ชอบชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เออชอบทุกโชว์ที่ที่ทำแล้วกันครับ แล้วก็รู้สึกว่าตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบนะครับ
ครับผมก็พอพอได้ดูว่ารู้สึกว่าอ่าทุกคนดูจะชอบดูจะอะไรกันแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคละหายเหนื่อยแล้วมีความสุข
เข้าใจแล้ว
ก็ส่วนโชว์ก็คือเต็มที่ครับสนุกสุด
ครับผมผมตื่นเต้นมากเพราะว่าโชว์เมื่อวานอ่ะคือเป็นโชว์ที่แบบว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่าทุกคนพิมพ์กันใน X เต็มเลยว่าตลกมากอะไรเงี้ยครับขอบคุณครับ
ครับของผมเมื่อวานก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอหน้าพี่พีไพรส์มาเลยครับ ก็บรรยากาศเมื่อวานก็สนุกมากๆครับแล้วก็ดีใจที่เราได้ไปโชว์เพลงที่เราซ้อมกันมาอย่างตั้งใจครับ
ครับผมผมก็สนุกมากก็มันมากแล้วก็รู้สึกว่าผ่านไปไวมากๆเลยครับแล้วก็ energy ไวดีมากๆเลยเป็นการตอบรับที่ดีมากๆครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นวันที่มีความสุขสุดๆเลยอยาก เป็นอะไรที่ถูกเก็บไว้ในใจครับ
ก็เมื่อวานก็รู้สึกสนุกมากๆครับแบบว่าสิ่งที่พวกเราซ้อมมาตั้งนานแบบว่า ทุกคนได้ดูแล้วก็ดีใจ
เสียงกรี๊ดในฮอลล์ของแฟนๆมัน fulfill ขนาดไหนลูก
โอ้
คือทำให้แบบมีแรงเต้นเลยครับผม เสียงกรี๊ดของแฟนๆเนี่ยคือทำเป็นการปลุกใจทำให้พวกเรามีแรงเต้นมากๆเลย boost energy
มาเต็มอ่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรกันอีกไหมฮะจากคอนเสิร์ตใหญ่แล้วสำหรับไทย
ก็ใช่ครับมีอัลบั้มครับที่เพิ่งเพิ่งปล่อย release ไปว่าว่าจะมีแบบว่ากำหนดการต่างๆ ในอัลบั้มเมื่อไหร่ครับผม แต่ว่าตอนนี้แบบว่าปล่อยให้คนสามารถ pre-order อัลบั้มได้แล้วครับ แล้วก็มีทั้ง physical อัลบั้มแล้วก็มีในให้แบบว่าฟังใน Spotify
สำหรับก่อนจะสิ้นปีแล้วไตรมาสหลังจะมีซิงเกิลอีกไหมฮะสำหรับได
ต้องรอติดตามครับอ่า
ใช่ครับ
ให้เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องของอนาคต
ใช่
อุบอิบอุบอิบได้อุบอิบ
แม่เยอะพวกเราเนี่ย เอาโอเคฝากกันได้กันนะลูก
ฝากฝากได้ฝากฝาก
ติดตาม
ครับผมก็ฝากพวกเรา DICE ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีอัลบั้มแรกของพวกเราแล้ว Possibility ครับผมสามารถ pre-order ได้แล้วครับ
ครับผมแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับ dice underscore sunray แล้วก็ dice dot sunray นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้เลยนะคะผมยินดีมากๆ
ใช่ครับ
นะ